ตอนนี้ตลาดนักเตะช่วงปีใหม่กำลังจะเปิดตัวหลายทีมก็จะเห็นอะไรกันเยอะแยะว่าทีมตัวเองที่มีอยู่มันแย่มันดีตรงไหนขาดอะไรบ้างยิ่งกับทีมใหญ่อย่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีความคาดหวังสูงก็ต้องมีนักเตะที่เข้าออกในเมื่อต้องการทำให้ทีมดีขึ้นมันก็ต้องมีการเสริมทัพเข้ามาแต่ทว่าในขณะเดียวกันนะครับถ้าหากว่ามีคนเข้ามามันก็ต้องมีคนที่จะออกไปและเผลอๆตั้งแต่ตอนนี้เลยด้วยจะมีใครกันบ้างที่ออกไปมกราติดตามกันได้ในคลิปนี้ครับเริ่มจากคนแรกดอนนี่ฟานเดอร์เบกจริงๆแล้วฟานเดอร์เบกเกือบจะต้องเก็บข้าวของย้ายออกจากโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วหลังซีซั่นแรกของเจ้าตัวกับทัพปีศาจแดงนะครับเรียกได้ว่าล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงไม่สามารถฉายฟอร์มเก่งจนยึดตำแหน่งตัวจริงในทีมได้และก็มีกระแสข่าวออกมาว่าเจ้าตัวนะครับจะย้ายทีมออกไปแต่ทว่าในท้ายสุดแล้วโอเลกุน่าโซชาเลือกที่จะเก็บเจ้าตัวไว้ใช้งานต่อซึ่งกุนซือผีแดงนะครับก็แสดงความมั่นใจอย่างชัดเจนว่าดาวเตะรายนี้สามารถยกระดับฝีเท้ากลายเป็นแข้งคนสำคัญของทีมได้ดังนั้นนะครับเมื่อเจ้าตัวได้โอกาสเป็นตัวจริงแล้วก็ยังไม่มีผลงานอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันไม่สามารถสร้างความแตกต่างอะไรได้เท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบอลการยิงประตูที่เคยเป็นทีเด็ดของเจ้าตัวสมัยอยู่กับอาแจ็กกลับไม่เคยถูกฉายออกมาให้แฟนผีได้เห็นซึ่งถ้าหากว่าฟอร์มของฟานเดอร์เบกยังคงย่ำอยู่กับที่แบบนี้ต่อไปจนถึงมกราแล้วล่ะก็มีโอกาสสูงอย่างมากแหละครับที่เขาต้องย้ายออกจากแมนยูเพราะว่าดูแล้วราล์ฟ รังนิกนายใหญ่คนใหม่ของผีแดงก็ไม่แสดงออกว่าขาดเขาไม่ได้อะไรทั้งนั้นน่ะ คนที่สองอองโตนี่มาซิยาว ด้วยความที่ซีซั่นนี้แมนยูเสริมแนวรุกถึงสองคนอย่าง Ronaldo และจาดอนซานโชอีกทั้งยังได้เจสซี่ลินการ์ดที่ฟอร์มเทพกลับมาจากการถูกเวสต์แฮมยืมไปใช้งานทำให้เวลานี้นะครับทัพปีศาจแดงอัดแน่นไปด้วยแข้งแนวรุกฝีเท้าระดับพระกาฬไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าแนวรุกริมเส้นต่างต้องเบียดแย่งพื้นที่กันลงสนามส่งผลให้คนที่ฟอร์มแผ่วอย่างอองโตนี่มาซิยาวนะครับมีโอกาสลดน้อยถอยลงไปเดิมทีมาซิยาวก็เป็นนักเตะที่มักถูกวิจารณ์บ่อยครั้งอยู่แล้วกับผลงานที่ไม่ค่อยสม่ำเสมอเดี๋ยวสามวันดีสี่วันป่วยการมีคนเข้ามาแย่งชิงโอกาสเจ้าตัวจะมากขึ้นซึ่งดูเหมือนทำให้เขานะครับต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากหากจะกลับมาเป็นคนสำคัญของทีมอีกครั้งซึ่งมองไปที่ตำแหน่งกองหน้าตอนนี้นะครับผมมาซิยาวต้องเบียดแย่งกับ Ronaldo และคาวานี่ในขณะที่ริมเส้นก็มีทั้งซานโชลินการ์ดกรีนวูดและก็มีแรดฟอร์ดที่หายเจ็บกลับมาเป็นที่เรียบร้อยหากว่ากันตามฟอร์มในเวลานี้มาซิยาวดูจะเป็นคนที่ตกอยู่ที่นั่งลำบากมากกว่าคนอื่นหากว่าเจ้าตัวยังไม่สามารถคืนฟอร์มเก่งได้ในเร็ววันนะครับมีความเป็นไปได้สูงมากที่แกต้องย้ายออกจากโอลด์แทฟฟอร์ดตั้งแต่ช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เลยนอกจากเพื่อทีมแล้วมันยังเพื่ออนาคตของตัวเขาเองด้วยล่ะครับคนต่อมาฟิลโจนแฟนผีหลายคนคงเกือบจะลืมไปแล้วว่าฟิลโจนยังเป็นนักเตะของแมนยูเพราะว่าครั้งสุดท้ายที่พี่แกลงสนามนะครับผมต้องย้อนกลับไปเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ ก่อนที่หลังจากนั้นเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บตามเล่นงานอยู่ตลอดแต่ก็น่าเสียดายครับแม้ว่าในซีซั่นนี้ฟิลโจนจะสามารถสลัดอาการบาดเจ็บกลับมามีสภาพร่างกายที่ฟิตเรียบร้อยแต่ทว่าณเวลานี้พื้นที่แนวรับของแมนยูดูเหมือนจะไม่มีที่ว่างสำหรับพี่แกแล้วโดยเฉพาะการมาของราฟาเอลวารานนี่ก็แทบจะการันตีตำแหน่งตัวจริงคู่กับแม็กควายแน่นอนมิหนำซ้ำยังมีลินเดเลิฟเอริกไบยี่เป็นตัวสำรองขวางอยู่จึงมองแทบไม่ออกเลยว่าฟิลโจนจะสามารถสอดแทรกหาโอกาสลงสนามได้อย่างไร หากเรามองในมุมของฟิลโจนนะครับการที่เจ้าตัวจะอยู่กับทัพปีศาจแดงต่อไปโดยที่ไม่ได้โอกาสลงสนามคงไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีในเส้นทางอาชีพเขาเท่าไหร่และในมุมของแมนยูเองก็คงไม่อยากจะจ่ายค่าเหนื่อยนักเตะที่ไม่ได้ใช้งานดังนั้นนะครับตัวเลือกที่ดีสุดสำหรับทั้งสองฝ่ายนั่นคงต้องแยกทางกันเท่านั้นแหละครับคนต่อมาดีนเฮนเดอร์สันแม้ว่าช่วงโค้งสุดท้ายของซีซั่นที่แล้วนะครับดีนเฮนเดอร์สันจะสามารถยึดตำแหน่งในด่านมือหนึ่งของปีศาจแดงจากดาบิด เดเคอาได้สำเร็จแต่ทว่าช่วงออกสตาร์ทซีซั่นนี้เจ้าตัวดันมีปัญหาติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้ไม่พร้อมลงเล่นในช่วงต้นซีซั่นมันก็ส่งผลให้โอกาสกลับมาเป็นของดาบิด เดเคอาอีกครั้งซึ่งในด่านทีมชาติสเปนนะครับก็สามารถคว้าโอกาสที่มีได้อย่างเหนียวแน่นโชว์ฟอร์มเซฟเป็นว่าเล่นสามารถช่วยทีมเก็บคะแนนสำคัญสำคัญได้ในช่วงต้นซีซั่นแน่นอนว่าเมื่อจุดไหนมันดีอยู่แล้วกุนซืออย่างโซชาก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรสุดท้ายสถานะของดีนเฮนเดอร์สันในซีซั่นนี้นะครับต้องตกมาเป็นมือสองตามเดิมซึ่งมันไม่ใช่เรื่องดีสำหรับเจ้าตัวเท่าไหร่เพราะว่าในเวลานี้นะครับเขาอยู่ในวัย ยี่สิบสี่ ปีแล้วเป็นวัยที่เขาควรจะเติบโตได้รับโอกาสอย่างสม่ำเสมอเพื่อยกระดับฝีมือของตัวเองให้ได้มากที่สุดไม่เพียงเท่านั้นนะครับหากเป็นมือสองไปตลอดมันจะส่งผลเสียโอกาสติดทีมชาติอังกฤษในชุดลุยศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ดังนั้นแล้วนะครับพี่ดีนเฮนเดอร์สันยังไม่สามารถยึดมือหนึ่งกลับมาได้สำเร็จแล้วก็มีโอกาสอย่างมากที่เจ้าตัวขยับขยายย้ายทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี่นะครับเพื่อจะหาโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอซึ่งจะส่งผลดีต่ออนาคตเจ้าตัวมากกว่าอยู่ที่เป็นมือสองแมนยูอย่างแน่นอน คนสุดท้ายเนมันยามาติชช่วงซีซั่นที่ผ่านมานะครับปัญหาที่เห็นได้ชัดของแมนยูนั่นคือการขาดมิดฟิลด์ตัวรับที่ไว้วางใจได้สามารถจัดการเกมรับได้อย่างอยู่หมัดสามารถสร้างเกมจากหลังไปหน้าได้ซึ่งส่งผลให้พวกเขานะครับยังคงตกเป็นข่าวให้ความสนใจในมิดฟิลด์ตัวรับหลายๆคนโดยเฉพาะกับเดแคลนไรท์มิดฟิลด์ตัวเก่งของเวสต์แฮมซึ่งถ้าหากว่าเรามีการเสริมทัพในตำแหน่งนี้จริงๆนะครับในช่วงตลาดหน้าหนาวที่จะถึงนี้เมื่อมีขาเข้าก็คงต้องมีขาออกซึ่งคนที่มีโอกาสจะถูกปล่อยออกจากทีมมากสุดเห็นจะเป็นพี่มาติดด้วยความที่แข่งรายนี้ สามสิบสาม ปีเข้าไปแล้วอีกทั้งเจ้าตัวนะครับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีดังเดิมโดยเฉพาะสภาพร่างกายที่ไม่ได้มีความเร็วมากพอจะตัดเกมคู่แข่งทันและการสร้างสรรค์เกมก็ค่อนข้างช้าส่งผลในทุกครั้งที่มาติดได้โอกาสลงสนามเขามักจะมีความผิดพลาดให้เห็นอยู่ตลอดสถานะของมาติดในเวลานี้ชัดเจนว่าเขาเป็นเพียงอะไหล่ของทีมหากตัวหลักไม่เจ็บไม่ติดโทษแบนก็ยากที่ได้โอกาสลงสนามดังนั้นนะครับมันจึงมีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันที่เนมันยามาติดอาจจะหาทางย้ายออกจากแมนยูในช่วงตลาดนักเตะเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ครับและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะ